โอเคครับ ก็วันนี้จะมาสอนทำมาโครของ เมาส์ NUBWO นะครับ ก็ให้ทุกคนไปโหลดซอฟต์แวร์มาก่อนนะครับ ก็พิมพ์ไปในอันนี้นะครับว่า NUBWO นะครับ ก็นี่ครับเป็นเว็บของ NUBWO นะครับ Gaming Gear นะครับ ก็เมาส์ที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็น 89M นะครับ ก็ตรงนี้ครับซอฟต์แวร์ แล้วก็ให้เลื่อนในกดตรงนี้ครับเป็นหัวข้อเมาส์นะครับ อันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ ก็ไปที่เมาส์แล้วก็หารุ่นของ ที่คุณใช้อยู่นะครับ ผมก็เป็น 89M นี่นะครับ ก็กดตรงนี้ไปเลยครับซอฟต์แวร์นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ก็ติดตั้งให้เสร็จให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนผมก็ติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จริงๆแล้วมันทำได้กับทุกเกมนะครับ ที่ว่าใช้มาโครแบบใช้แบบแทนได้ครับ ก็อันนี้เป็นของ PB นะครับคร่าวๆ PB แล้วก็ให้กดมาโครตรงนี้ มันจะมีออฟไลน์กับ offline mode กับ game mode นะครับ ก็ถ้าเล่นเกมก็ใช้ตัวนี้ครับ นี่ผมก็ใช้อยู่นะครับ ก็มาที่มาโครนะครับ แล้วกด new ก็ตั้งชื่อไปนะครับ ก็ถ้าเป็นลูกซองก็SG1 ก็ได้ กดโอเคไปเลย ก็จะมาบอกคร่าวๆนะครับ ก็ infinity loop นะครับ ตรงนี้กดไปนี้ปุ๊บ แล้วก็กด insert นะครับ กดไปแล้วก็ อธิบายง่ายๆ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนขาเข้านะครับ อันนี้เป็นขาออกนะครับ ถ้ามีตัวนี้ก็ต้องมีไอตัว key up ด้วยนะครับ กดนี้สมมติว่ากดยิงมาโครซองนะครับ กดยิงก็ ไม่สิ ถ้ากดยิงก็มันจะมีอยู่นะครับเนี่ย left click right click เนี่ย อันนี้เป็นกดยิงซ้าย อันนี้ยิงขวานะครับ อันนี้ไม่รู้ครับ ไม่เคยใช้เลย กดยิงนะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้มาครับ มันจะมีขาเข้าขาออกนะครับเนี่ย delay ตัวนี้ก็กดติ๊กไปกดคลิกขวาแล้วก็ modify นะครับ กดไปเลยแล้วก็ให้ใส่นะครับ จะเท่าไหร่ แต่ผมก็5นะครับ ถ้าจะเพิ่มข้างล่างตรงนี้กดคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็กด delay นะครับ เนี่ยมันจะมี delay อยู่ กดไป delay เท่าไหร่ดี5แล้วกัน ต่อไปก็จะเป็น delay นะครับ เฮ้ยก็ delay ก็ถูกแล้วนี่ delay แล้วก็31 31ขาเข้าก่อน กด3แล้วก็ delay 5เหมือนกัน5แล้วก็ ขาเข้าขาออกนะครับ หรือขาเข้าอะไรลืมละ ขาออกมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนกันเลยนะ อันนี้ก็ delay อีก แล้วก็ต่อไปก็เป็น1นะครับ ขาออก หนึ่ง ก็สำคัญต่อไปนี้ก็เป็น delay ของแต่ละเครื่องเลยนะครับ ว่าเครื่องเรามันลื่นขนาดไหนนะครับ ก็ให้ตั้งคร่าวๆไป สักเท่าไหร่ดี350 350กดโอเคไป อันนี้ก็เป็น delay เหมือนยิงแล้ว31แล้วมันจะเป็น delay เหมือนยิงอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ ก็เข้าเกมเลยนะครับ ผมก็จะไปลองให้ ก็มาที่ game mode นะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง reset เมาส์ก่อน มาที่ game mode นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แนะนำให้ตรงเลข5เนี่ยเป็น black เนี่ย เป็นไอตัวคลิกซ้ายนะครับ แป๊บนึง สักครู่นะครับ ไอเลข5เนี่ย ให้เป็นคลิกซ้ายนะครับ มันจะเป็นเมาส์ข้างล่าง หรือว่าเราถนัดอะไรก็ใส่ไปนะครับ ก็เป็นให้เป็นคลิกซ้ายนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาตัวนี้มาใส่อันนี้เลยอ่ะ มาใส่มาโครเลยมันจะบั๊กนะครับ ก็อันนี้ใส่มาโครแล้วกด macro list นะครับ ก็เนี่ยที่เราสร้างมาเมื่อกี้เนี่ย SG1 กดไปเลย ก็ได้ละ เวลาจะกดเข้าเนี่ยกดคลิกไอ้ตรงเลข5นี่ครับในเลข5ปุ่มอะไรเนี่ย ปุ่มตรงนี้เนี่ย กดไปเลย กดเข้าไปเลย ลดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปสร้างห้องอันนี้กันบอท เดี๋ยวลองตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมกดคลิกซ้ายนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไหนนะ ก็เอาไปปรับปรุงใช้ได้กับทุกเกมนะครับ ถ้าทำเป็นนะครับ ดูนะ ไหนนะ คลิกแค่เนี่ยนะคลิกแค่เนี่ย เนี่ย แล้วพอเรากดไอ้ตรงเลข5ที่ผมบอกครับดูนะไหนนะ ไหนนะเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นคลิกซ้ายแทนนะครับนะ แล้วแต่คอมของแบบคุณเลยอะว่ามันแรงขนาดไหนอะมันเกี่ยวกับคอมด้วยนะ ถ้าเราปรับแล้วมาอยากได้เร็วกว่านี้เรากด reset นะครับ มันต้องปรับเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าผมลองมาแล้วว่า ปรับใส่ใหม่ปรับใส่ใหม่มันไม่ได้อะมันต้องอย่างเงี้ยเลยอะผมเอา200 290ไปลองดูนะครับ นี่เสร็จแล้ว ไม่เดี๋ยวเอาลองนี้เลยดีกว่า ดูนะ ไหนบ้างมันก็จะเร็วขึ้นนะ เนี่ย นี่ช้าไปไม่ กด reset เดี๋ยวไอตัวเดิมผมเท่าไหร่วะเนี่ยว่า270เราดูนะ270นะ270เดี๋ยวผมเอาค่าอันนี้ก่อน ไหนนะ ก็จะเร็วขึ้นก็มีแค่นี้นะครับ ก็เผื่อคนแบบอยากถามทำสไนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาสไนคร่าวๆนะครับ นะ SP ที่ผมตั้งไว้ อันนี้สำหรับมีบวกเบเล่สับไว้นะครับ กับ จอลื่นๆหน่อยใครลื่นกว่านี้ก็ปรับให้กว่านี้นะครับใครลื่นๆอ่ะ